อะไรคะ โทรศัพท์หรืออะไรนะ โทรศัพท์ โทรได้ไหม ไหนโทรหาใครคะ หาใคร โทรหาใครคะ
เด็กๆ
โอ้ อินเตอร์ย่างอะไรเนี่ย
ไม่มีใคร
ฮะ ซูชิเหรอ ใช้แก๊สเลยเหรอ ใช้แก๊สย่างเลยเหรอ อินเตอร์ อินเตอร์แบ่งกันเลยคะ เนี่ยมันคืออะไร เอาอะไรมาใส่ด้วยกัน อ๋อ ฮะ ไม่เท
เล่นอยู่ตรงนี้ อย่าเอาไปปนกันเยอะแยะ แค่นั้นเขาก็ปนเยอะแล้ว
โอ้ย โฟ โอ้
ต้นกล้าแบบนี้ด้วยเหรอครับ
นั่นสิคะคุณปู่ เราโยนเมล็ดข้าวลงไปในนา แบบที่หนูเคยเห็นเขาทำทำกันไม่ได้เหรอคะ
ที่ปู่เอาเมล็ดข้าวมาเพาะในอ่างหลุมแบบเนี้ย แล้วเวลาเราเอาไปดำนา เราก็จะได้ต้นข้าวที่แข็งแรง
รถไฟแล่นไปแล่นมา เสียงดังแว่วมาปูนปูนฉึกฉัก
เชื่อข้า
รถไฟจะไปโคราช มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรคะ